รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 10 ลักษณะนิสัยที่จะสร้างเสน่ห์จากภายในสู่ภายนอกทำให้เป็นที่รักแก่ผู้ที่ได้พบเห็น ท่านผู้ฟังครับ คนเราแต่ละคนทั้งหญิงและชายนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีเสน่ห์ในตนเองด้วยกันทั้งสิ้น ก็เพราะสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์นั้น ก็ไม่ได้มีความจำเพาะเจาะจงเฉพาะเรื่องของรูปร่างหน้าตา ความหล่อความสวยแต่เพียงเท่านั้น แต่ก็ยังมีในเรื่องของอุปนิสัย ทัศนคติ กิริยามารยาท รวมถึงการแสดงออกต่างๆ เราก็จึงควรที่จะลองมาพิจารณาดูกันว่า มันก็จะเป็นการดีกว่าไหม ถ้าเสน่ห์นั้นมันถูกส่งออกมาจากจิตใจของเราจริงๆ วันนี้ผมก็จึงขอนำเอาวิธีของการสร้างเสน่ห์จากภายในสู่ภายนอก ก็ลองมาพิจารณากันดูครับว่า เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง จึงจะชื่อได้ว่าเป็นคนที่มีอุปนิสัยที่เมื่อใครได้พบเจอแล้วก็ต่างรักใคร่เอ็นดู ก็ลองมาพิจารณากันดูครับ และนี่ก็คือ10ลักษณะนิสัยที่จะสร้างเสน่ห์จากภายในสู่ภายนอก ทำให้เป็นที่รักแก่ชนทั้งหลาย ก็มีด้วยกัน10ข้อดังต่อไปนี้ครับ ในข้อที่1ก็คือคนที่ฟังมากกว่าพูดกับทุกๆคน ก็เพราะว่าการที่เรารับฟังอีกฝ่ายนั้น ก็เป็นการแสดงออกว่า เราให้ความใส่ใจกับผู้ที่เป็นคู่สนทนามากเพียงใด ก็จึงไม่ควรที่จะพูดขัดจังหวะในขณะที่อีกฝ่ายนั้นก็ยังพูดไม่จบ และเราก็จะต้องไม่ด่วนไปชิงแสดงความคิดเห็น หากว่าเขานั้นก็ไม่ได้ร้องขอ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับอีกฝ่ายมากขึ้น รวมถึงทำให้อีกฝ่ายนั้นก็เกิดความรู้สึกเหนื่อยหน่ายเรา และก็ไม่อยากที่จะคุยด้วยในที่สุดครับ ในทางตรงกันข้ามนี้ การที่เราได้ทำการแสดงออกก็อย่างเช่นการสบตา การพยักหน้ารับคำ หรือก็อาจจะเป็นการตอบรับเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังคุยอยู่ และไม่ว่าอีกฝ่ายนั้นเขาจะเป็นใครก็ตาม การที่เราได้แสดงออกว่าเราใส่ใจเขาเช่นนี้ ก็จะทำให้เขาเปิดใจคุยกับเรา และก็จะมีความรู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับเราด้วยครับ ข้อที่2สร้างนิสัยให้ตนเป็นผู้ที่มีรอยยิ้มที่มีความจริงใจอยู่เสมอ และที่จะต้องเน้นว่าจะต้องจริงใจนั้น ก็เพราะว่าการยิ้มออกจากใจ เราก็จะสามารถสังเกตได้ว่ามันก็จะยิ้มออกมาทั้งดวงตาและริมฝีปาก ไม่ใช่แค่การยิ้มเพียงแค่มุมปาก ซึ่งมันก็ดูเหมือนทำไปตามมารยาทเท่านั้น กับการที่เราได้ยิ้มอย่างจริงใจนี้ มันก็จะทำให้อีกฝ่ายนั้นสามารถที่จะสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตร และก็จะเกิดความรู้สึกถูกชะตากับเราตั้งแต่แรกเห็นครับ ที่สำคัญมันก็ยังช่วยให้สมองของเราได้หลั่งสารแห่งความสุขออกมา ซึ่งจะทำให้เรามองชีวิตในแง่บวกได้ด้วยเช่นกันครับ ข้อที่3ก็คือการหมั่นดูแลตนเองอยู่เสมอตามสมควร ก็คือเราก็จะได้ทำการปล่อยปละละเลยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การรักษาบุคลิกภาพของตนเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญตามความเหมาะสมตามความสมควร ก็เพราะว่าการปล่อยปละละเลยตนเองมากจนเกินไปนั้น มันก็จะเป็นการค่อยๆบั่นทอนความมั่นใจในตนเองลงไปเรื่อยๆ และก็จะนำมาซึ่งสิ่งที่จะทำให้เกิดการเปรียบเทียบ ว่าตนเองนั้นด้อยค่าเมื่อเห็นคนอื่นดีกว่า ก็ต้องมาเริ่มต้นดูแลตนเองครับ ก็อาจจะเป็นการหาเวลาออกกำลังกายบ้าง ถ้าเป็นท่านสุภาพสตรีก็อาจจะลองตกแต่งหน้าบ้าง ทั้งการหาเลือกซื้อเสื้อผ้าที่มีความเหมาะสมกับบุคลิกของตนเอง ใส่อะไรที่มีความสดใสขึ้นสักหน่อย มันก็จะช่วยทำให้เรานั้นมีความรู้สึกสดชื่นยิ่งขึ้น เกิดความมั่นใจในตนเอง และก็จะมีพลังทำอะไรดีๆอีกเยอะแยะมากมายครับ ก็ขอให้มันดูแลตนเองตามสมควร ก็อาจจะไม่ต้องมาก ขอแค่พอดูได้ก็เพียงพอแล้วครับ ข้อที่ 4 ฝึกให้ตนไม่เป็นคนที่คิดถึงแต่เรื่องของตนเอง ก็อย่างเช่นในตอนที่เราอยู่กับคนอื่น ในยุคดิจิตอลแบบนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆ แต่เราก็จะต้องไม่ก้มหน้าก้มตากับอุปกรณ์สื่อสารต่างๆเหล่านี้มากจนเกินไปนะครับ เพราะยิ่งเราทำตัวตัดจากโลกภายนอกในปัจจุบันขณะมากเท่าไหร่ ส่วนลึกภายในจิตใจของเราก็จะยิ่งมีความโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้นครับ ก็ขอให้เราได้ลองเงยหน้าขึ้นมาทำในสิ่งที่ชอบและมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเราสามารถจะทำได้เช่นนี้ ชีวิตของเรานั้นก็จะมีความหมายขึ้นอีกเยอะ หรือถึงแม้ว่าเราจะอยู่เพียงคนเดียว ก็ลองลงมือปลูกต้นไม้สักต้น มันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกอิ่มใจมากกว่าการสไลด์หน้าจออย่างไร้จุดหมายอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 5 ฝึกตนให้เป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ในบางครั้งนั้น การที่เราได้ให้เพราะคิดจะให้ มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีอย่างไม่น่าเชื่อ ก็เพราะว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะมามัวคิดเสียเวลาว่าเขาจะตอบแทนเราแบบไหน หรือว่าเขาจะตอบแทนเราคุ้มหรือไม่คุ้มอย่างไร ซึ่งการให้โดยหวังผลนี้ มันก็จะพรานทำให้เราคิดแต่ว่าตัวของเราเองไม่มีคุณค่ามากพอ เขาก็จึงไม่เห็นถึงคุณงามความดี ทว่าในทางตรงกันข้ามแล้ว การที่เราได้ให้อะไรสักอย่างจากใจจริงๆ เพราะอยากที่จะให้จริงๆ นั่นแหละครับ มันก็มีค่าที่สุดแล้ว ก็หากว่าเราได้ทำแล้ว มันก็ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่ทำให้เราลำบาก ไม่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น ก็ขอให้ได้ทำต่อไปเถอะครับ ก็ขอเพียงแค่เรามีความสบายใจที่ได้ให้ มันก็เพียงพอแล้ว แล้วมันก็จะเป็นพลังที่จะดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆ ที่จะเข้ามาหาตัวเราอย่างมากมาย อย่างแทบไม่น่าเชื่อครับ ข้อที่ 6 เป็นผู้ที่รู้จักวางเป้าหมาย และการที่เราเป็นผู้ที่มีเป้าหมายในชีวิต มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เราก็อาจจะลองตั้งเป้าเล็กๆก่อน ก็อย่างเช่นว่าเราจะลงแข่งมินิมาราธอนให้ได้ จะแบกเป้เที่ยวคนเดียวสักครั้งในชีวิตให้ได้ ทำงานจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้กับสังคม หรือก็อาจจะมีธุรกิจเล็กๆหลังเลิกงานไว้ทำในสิ่งที่เราชอบ เมื่อเรามีเป้าหมายที่มีความชัดเจนสักอย่างหนึ่งและได้ลงมือทำ นอกจากว่าเราจะรู้สึกดีแล้วนั้น คนรอบข้างก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเช่นกันครับ ข้อที่ 7 การหัดชื่นชมคนอื่นอย่างเท่าเทียม เมื่อพูดถึงเรื่องของการชื่นชมยกย่องนี้ ก็ย่อมเป็นเรื่องที่ใครๆก็ต่างชอบกันทั้งนั้นแหละครับ และการที่เราได้หัดชื่นชมยกย่องคนอื่นในสิ่งที่เป็นความสามารถของเขาจริงๆ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นได้มองเห็นถึงความใจกว้างของเรา และก็จะทำให้เขามีความรู้สึกดีกับเรา และผลลัพธ์ที่มาจากคำชมเหล่านั้น ก็จะย้อนกลับมาหาเราด้วยเช่นกัน โดยที่ตัวของเราไม่จำเป็นจะต้องร้องขอจากใครๆเลยครับ ข้อที่ 8 การรู้จักแบ่งเวลาชีวิต ก็ลองคิดดูครับว่า หากว่าเรามัวแต่ทำงานงกๆ หน้านิ่วคิ้วขมวดแทบตลอดเวลา แล้วใครกันล่ะที่จะกล้าเข้าใกล้ แถมพอถ้าในวันหนึ่งที่เราเกิดทำงานไม่ได้ หรือเกิดความไม่มั่นคงในหน้าที่การงานขึ้นมา มันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่ว่าเราก็ไม่เหลืออะไรเลย ดังนั้นแล้วสิ่งที่มีความสำคัญจริงๆก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับคนในครอบครัว กับคนที่รักเราและคนที่เรารัก ผู้ที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันและก็มีกิจกรรมในวันว่างบ้าง มันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกที่ว่าในทุกๆวันนั้นก็เป็นวันที่มีค่าเสมอครับ ข้อที่ 9 คิดถึงแต่เรื่องที่มันดีๆในทุกๆเช้าและเวลาก่อนนอน ก็นับแต่ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ กับการที่เราเป็นผู้ที่มองโลกในแง่บวก การที่เราจดจำประสบการณ์ที่ดีๆที่มันได้ผ่านมาในแต่ละวัน ก็อย่างเช่นว่าอารมณ์ที่มันสนุกสนานสิ่งที่มันรู้สึกดี ความรักและมิตรภาพต่างๆซึ่งการที่เราได้คิดแต่เรื่องที่ดีๆเหล่านี้อยู่เสมอนั้น ก็จะสามารถทำให้เรารู้สึกถึงคำว่าเป็นไปได้ มากแต่คนที่มองเห็นอะไรก็ชวนแต่หดหู่อยู่เสมอ ดังนั้นก่อนนอนและทุกเช้าก็ขอให้เราได้ลองจินตนาการถึงความสุขและความสำเร็จ ที่มันได้เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ตลอดไปถึงสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้น ทำเสมือนว่ามันเป็นเรื่องที่ได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ และในข้อสุดท้ายในข้อที่ 10ทำใจยอมรับความล้มเหลวให้ได้ แต่อย่าได้ไปหลงยึดติด และไม่ว่าเราจะพูดถึงเรื่องความล้มเหลวในตนเองหรือจะเป็นความล้มเหลวของคนอื่น หากว่าเราลองมาคิดดูให้ดีแล้วนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับ นอกเสียจากจะเป็นการบั่นทอนกำลังใจของเราเท่านั้นทำให้เรารู้สึกไร้ค่ามากขึ้น เราก็จึงควรที่จะทำความเข้าใจและก็จะต้องยอมรับให้ได้ครับ ก็เพราะว่าความผิดพลาดนั้นมันก็คือเรื่องธรรมดาของมนุษย์ และสิ่งที่เราพอจะทำได้นั้นก็คือควรจะเก็บมันไว้ให้พอเป็นบทเรียน แล้วก็ขอให้ก้าวต่อไปอย่างมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้มีความมั่นคงมีความเชื่อมั่นในคุณงามความดี เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปนะครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาเพิ่มเติมกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่เห็นว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็จึงขอมาพูดคุยนำเสนอกับท่านผู้ฟังในเรื่อง โลกใบนี้ไม่มีใครที่ไร้ประโยชน์ เพียงแต่มันผิดที่ผิดทางก็เท่านั้น ท่านผู้ฟังครับ ก็มีเรื่องเล่าชีวิตของชายคนหนึ่ง เขาได้เรียนมหาวิทยาลัยแต่ก็ยังไม่จบในระดับชั้นปริญญาเอก พ่อแม่ของเขาก็ได้ทำการจัดหาภรรยาให้ซึ่งก็ถือว่ามีความเหมาะสมกันอยู่ และเมื่อเขาได้แต่งงานแล้วเขาก็ได้สมัครเป็นครูสอนหนังสือในโรงเรียนประถมใกล้บ้าน และก็ด้วยเพราะไม่มีประสบการณ์สอน สอนยังไม่ทันจะถึงอาทิตย์เขาก็ได้ถูกโห่ไล่จากเด็กนักเรียน เมื่อเขาได้กลับถึงบ้าน ผู้เป็นภรรยาก็ได้พูดในเชิงปลอบใจไปว่า แม้ว่าเราจะมีภูมิอยู่เต็มท้องบางคนเอาออกเป็น บางคนเขาก็เอาออกไม่เป็น คนก็จะได้โศกเศร้าเสียใจมากไปเลย มันก็อาจจะมีงานที่เหมาะสมกว่านี้รอคุณอยู่ก็ได้ ต่อมาเขาก็ได้ไปทำงานรับจ้าง แล้วก็ได้ถูกเถ้าแก่ไล่กลับบ้าน ก็เพราะไม่ว่าเขาจะทำอะไร ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ก็ดูจะชักช้ายืดยาดไปเสียหมด เมื่อเขาได้กลับถึงบ้านในครั้งนี้ ผู้เป็นภรรยาก็ยังคงได้ปลอบใจเขาไปเหมือนเดิมว่า คุณก็อย่าเพิ่งคิดท้อใจไปเลย คนเรานี้มือไม้ช้าเร็วต่างกัน คนอื่นเขาก็ทำมาจะเป็นสิบสิบปีแล้ว คุณก็เรียนหนังสือมาตลอด จะให้ทำเร็วเหมือนกับคนอื่นได้ยังไงกัน แล้วเขาก็ได้ไปทำงานอีกหลายต่อหลายอย่าง แต่ทว่าผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่ต่างกัน ทั้งตัวของเขาเองก็มักที่จะเลิกล้มกลางคันอยู่เสมอ และในทุกครั้งที่ได้เป็นเช่นนี้ ผู้เป็นภรรยาของเขานั้นก็ยังคงคอยปลอบใจเขาอยู่เช่นเดิม ไม่เคยมีที่จะตำหนิหรือว่ากล่าวอะไรเลยแม้เพียงเล็กน้อย เวลาได้ล่วงเลยไปมาในบัดนี้เขาก็ได้อายุ 30 กว่าปีเข้าแล้ว แล้วก็ด้วยความสามารถด้านภาษา เขาก็เลยได้สมัครที่จะเป็นครูผู้ช่วยในโรงเรียนโสตศึกษาแห่งหนึ่ง กระทั่งในเวลาต่อมาพอสมควร เมื่อเขาได้มีประสบการณ์ในการสอน เขาก็ได้ออกมาเปิดโรงเรียนโสตศึกษาของตนเอง จากนั้นเขาก็ได้เปิดร้านขายผลิตภัณฑ์จากผู้พิการหลายแห่งในเมืองต่างๆ และจากชายผู้ไม่เคยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มาจนถึงในบัดนี้ เขาก็ได้กลายเป็นเศรษฐีในระดับย่อมๆไปเสียแล้ว และอยู่มาในวันหนึ่ง ด้วยความสงสัยที่เขาก็ได้เก็บไว้ในใจมานาน เขาก็จึงได้ตัดสินใจที่จะถามกับภรรยาของเขาไปว่า แม้ว่าตัวของผมยังรู้สึกอับจนไร้หนทาง แล้วมันเพราะอะไรกัน เหตุใดคุณจะได้มั่นใจในตัวผมนักหนา ผู้เป็นภรรยาเมื่อได้ยินสามีถามเช่นนั้น เธอก็ได้ยิ้มขึ้นเล็กน้อยที่มุมปาก พร้อมกับได้กล่าวให้คำตอบกับสามีในลักษณะของเชิงอุปมาไปว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีพื้นที่ที่ดินดี แต่หากว่าผืนดินนั้นมันไม่เหมาะกับการปลูกข้าวบาเล่ ก็ลองปลูกถั่ว และหากว่ามันไม่เหมาะกับการปลูกถั่ว ก็ลองหันมาปลูกแตง หากว่ามันยังไม่เหมาะกับการปลูกแตง ก็ลองปลูกต้นไม้ ดอกไม้ และอะไรต่อมิอะไรอื่นๆไปอีกเรื่อยๆ มันก็จะต้องมีเมล็ดพันธุ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่มันจะเหมาะสมกับดินชนิดนี้ และเมื่อเราได้เมล็ดพันธุ์ที่มันเหมาะกับดินนั้นแล้ว มันก็ย่อมที่จะเจริญงอกงาม และทำให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตกับมันได้อย่างเต็มที่ เมื่อผู้ที่เป็นสามี ได้ฟังภรรยาของตนพูดจบลงไปเช่นนั้น เขาก็ได้โผล่เข้ากอดผู้เป็นภรรยาของตน เขาไม่สามารถที่จะกลั้นความรู้สึกที่มีความปิติเช่นนั้นได้ เขาถึงกับได้หลั่งน้ำตาออกมา แล้วได้พูดกับผู้เป็นภรรยาไปว่า ผมขอขอบคุณกับความรัก ความอดทน และความเชื่อมั่นที่คุณมีต่อผม คุณก็คือเมล็ดพันธุ์ที่ทรงพลัง แข็งแกร่ง และทรหดอดทนมากที่สุดในชีวิตที่ผมได้เคยได้เจอ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราได้ลองพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีแล้ว ก็จะทำให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า จริงๆแล้ว โลกใบนี้มันก็ไม่มีใครที่ไร้ประโยชน์หรอกครับ เพียงแต่ว่าส่วนที่เป็นประโยชน์ของเรานั้น มันก็อาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางก็เท่านั้นเองครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า คนที่ไม่รู้จักถนอมรักษา ต่อให้อยู่บนภูเขาเงินภูเขาทอง เขาก็จะไม่มีความสุข คนที่ไม่รู้จักให้อภัยใจกว้าง ต่อให้ผูกมิตรสหายไว้มากมาย สุดท้ายก็ต้องหลีกลี้หนีหายกันไป คนที่ไม่รู้จักสำนึกคุณ ต่อให้ยอดเยี่ยมมากความสามารถอย่างไร ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ คนที่ไม่รู้ลงมือกระทำ ต่อให้ฉลาดปราดเปรื่องอย่างไร ความฝันก็ไม่อาจจะสำเร็จเป็นจริงได้ คนที่ไม่รู้จักให้ความร่วมมือ ต่อให้สู้จนสุดชีวิต ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะสำเร็จสู่ความยิ่งใหญ่ได้ คนที่ไม่รู้จักเก็บออม ต่อให้มีเงินทองมากมาย ก็ไม่อาจจะเป็นเศรษฐีได้ คนที่ไม่รู้จักพอ ต่อให้จะร่ำรวยมากสักปานใด ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะมีความผาสุกในชีวิตได้ คนที่ไม่รู้จักดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง ต่อให้เขาจะมียาดีมากมายสักแค่ไหน ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะอายุยืนได้ และที่สำคัญนั้น อย่าได้กลัวว่าการเรียนมันยาก แต่ที่ควรจะกลัวนั้นก็คือการไม่อยากที่จะเรียน อย่าไปกลัวสายตาของคนอื่น แต่ที่ควรจะกลัวนั้นก็คือตนเองไม่รักดี อย่าได้กลัวว่าเราจะไม่มีเงิน แต่ที่เราควรจะกลัวนั้น ก็คือเมื่อมีมาแล้วไม่รู้จักจัดการกับวิธีการใช้ แล้วก็กลายเป็นทาสของเงินอีกต่างหาก ก็ขอให้จงได้ใช้สตางค์อย่างมีสติ อย่าได้สิ้นสติเพราะสตางค์ ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังล้มลุกคลุกคลาน ผู้ที่กำลังท้อแท้ ก็ขอให้ได้ต่อสู้ต่อไป มันก็จะต้องมีสักวันที่มันจะเป็นวันของเราครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่จะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง กอดและบอกรักตนเองในวันที่รู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้ากับชีวิต ท่านผู้ฟังครับ หากว่ามีวันใดวันหนึ่ง ที่เราจะต้องพบเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายที่มันได้ถาโถมเข้ามาในชีวิต อย่างที่ไม่ทันจะได้ตั้งตัว ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีแต่ความว่างเปล่า ไม่ว่าจะมองไปในทิศทางใดก็ไร้ซึ่งคนที่จะเป็นที่พึ่งพิง และถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหานั้นมันจะหนักหนามากสักเท่าไหร่ ก็ยังจะมีคนอีกคนหนึ่งครับ ที่จะคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอ คนที่จะอยู่กับเราเรื่อยไป และสามารถจะช่วยเราได้จริงๆ แท้จริงแล้วคนคนนั้นก็คือตัวของเรานี่แหละครับ ฉะนั้นแล้วเราก็จึงควรที่จะเรียนรู้ที่จะรู้จักกอดตนเอง รู้จักที่จะบอกรักกับตัวเอง ก็จึงจะได้มีกำลังใจ ในทุกปัญหาของชีวิตเรานั้น มันก็ไม่มีทางที่จะมืดมนไปเสียซะทุกเรื่องหรอกนะครับ เพียงแค่ว่าเราเองที่อาจจะคิดว่าปัญหานั้นมันไม่มีทางออก แต่ทว่าจริงๆแล้ว เราก็อาจที่จะเลือกที่จะไม่พยายามเสียมากกว่า ก็ขอให้เราได้คิดไว้ว่าในทุกๆปัญหานั้น มันก็ย่อมจะมีทางออกของมันเสมอนั่นแหละครับ แต่ทว่าคนส่วนใหญ่นี้ก็เลือกที่จะหนีปัญหามากกว่าที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับตนเอง ทุกๆอุปสรรคปัญหาที่มันได้เกิดขึ้นแล้ว ต่อให้มันจะแย่หรือต่อให้มันจะแก้ยากมากสักเพียงใด แต่ทว่าปัญหานั้นๆมันก็มีทางแก้ของมันอยู่เสมอครับ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับและแก้ไขมันให้ถูกต้องหรือเปล่าก็เพียงเท่านั้น ก็จึงไม่ควรที่จะพยายามที่จะหนีปัญหาหรือไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหานั้น ก็หากว่าตัวของเราเองที่เป็นคนสร้างปัญหานี้ขึ้นมา เราก็ต้องจัดการกับมันและแก้ไขกับมันด้วยตัวของเราเองครับ ไม่อย่างนั้นแล้วปัญหาต่างๆที่เราได้ก่อขึ้น มันก็จะตามตัวเราไปตลอด ต่อให้เราจะหนีไปยังไง มันก็ไม่มีวันที่จะหนีพ้นไปได้จริงๆ จนกว่าเรานี้จะแก้ไขมันได้สำเร็จครับ ก็หากว่าชีวิตของเรานั้นจะต้องพบเจอกับความผิดหวัง ความเสียใจ ก็หากว่าเราต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่ง คนที่จะคอยให้อ้อมกอดอันอบอุ่น ก็นับเป็นเรื่องที่สุดวิเศษครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าอ้อมกอดจากคนพิเศษมันก็เป็นสิ่งที่ไม่สำคัญ แต่ก็อยากเพียงจะเตือนให้เราท่านทุกคนไม่หลงลืมไปว่า จริงๆแล้ว เราก็ยังมีอ้อมกอดที่แสนอบอุ่นที่เข้าใจเราอยู่เสมอ ที่อยู่ใกล้ตัวเราเอง มันก็คืออ้อมกอดที่มาจากความห่วงใยเราอย่างแท้จริง มันก็คืออ้อมกอดจากตัวเราเอง อ้อมกอดในการรักตัวเอง และนั่นแหละครับ ก็คืออ้อมกอดที่สุดแสนจะวิเศษที่เราสามารถจะหาได้ตลอดเวลา ในทุกๆขณะที่เรามีความต้องการ ก็ในวันใดที่เรารู้สึกเหงา รู้สึกแย่ ไม่เจอกับทางออกในอุปสรรคปัญหาต่างๆ ก่อนที่เราจะมองหาอ้อมกอดจากใครสักคนหนึ่ง ก็ขอให้จงได้หันมาให้กำลังใจกับตนเอง ด้วยการกอดกับตนเอง แล้วก็พูดกับตัวเองว่า คนเรานี้ก็ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียกันทุกๆคน คนทำผิดพลาดได้มันก็เป็นเรื่องปกติ ก็ขอให้ได้จำไว้ว่าการเพิ่มความสุขให้กับตัวของเราเอง สามารถที่จะเพิ่มได้อย่างแท้จริง และมีความยั่งยืนนั้น ก็คือตัวของเราเอง เพิ่มให้กับตัวเราเองนี่แหละครับ เพราะต่อให้จะมีคนมาคอยกอดมาคอยให้กำลังใจเรามากสักแค่ไหน ก็หากว่าใจของเรานั้นก็ยังคงสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองไม่ได้ เมื่อในตอนที่คนมาอยู่ให้กำลังใจกับเรานั้นได้กลับไปแล้ว เราก็จะกลับไปเศร้าโศกอีกอยู่ดี ฉะนั้นแล้วพลังใจอันเข้มแข็งที่เราสามารถจะสร้างได้เองต่างหากที่จะอยู่กับเราตลอดไป และมีความยั่งยืนมากกว่า ก็ขอให้อ้อมกอดของตัวเราเองนี้ สร้างพลังบวกให้กับชีวิต มันสร้างพลังใจให้กับตนเอง ซึ่งมันก็สามารถจะทำได้หลากหลายวิธี ผมก็จึงขออนุญาตมาแนะนำให้ได้ลองพิจารณาดู ก็มีด้วยกันหลากหลายข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ก็คือการมองโลกในแง่ดีไว้เสมอ ก็ถ้าหากว่าเรานั้นได้คิดถึงเรื่องต่างๆในมุมมองที่มันเป็นแง่ดีอยู่เสมอ มันก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นก็มีพลัง หัวใจก็จะมีความเบิกบาน มีความสุขอยู่ตลอด และตามกฎแห่งแรงดึงดูดนั้น ก็ได้บอกเอาไว้ว่า สิ่งต่างๆนั้นมันก็จะดึงดูดสิ่งที่มีความเหมือนกันเข้ามาหาตัวมันเอง ฉะนั้นแล้วเมื่อเราได้คิดถึงแต่เรื่องที่มันดีๆ คิดที่จะทำแต่ในสิ่งที่มันดีๆ คนที่ดีๆ เรื่องที่มันดีๆ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 2 ทบทวนถึงเรื่องราวดีๆ ที่เราได้เคยผ่านมาแล้ว ก็เมื่อใดที่เราได้พบเจอกับเรื่องราวที่มันผิดหวัง จนกระทั่งมองไม่เห็นสิ่งดีๆอะไรเลยในชีวิต ก็ขอให้ได้ลองมองย้อนคิดถึงเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวดีๆ ที่มันได้เคยเกิดขึ้นแล้ว หรือก็อาจจะเป็นความสำเร็จในชีวิต ที่เราเคยได้ผ่านได้เคยสัมผัสกับมันมาแล้ว มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยปลุกพลังความมั่นใจในตนเองได้ว่า เราก็มีดี เราก็เคยได้ประสบกับความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกับคนอื่นๆเขาเช่นกันครับ ข้อที่ 3 รักในความเป็นตัวเอง ก็ขอให้เรานั้นได้พูดกับตัวเองไว้ว่า คนเราก็ย่อมจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยกันทุกคน ก็เช่นเดียวกับตัวของเราเองครับ ก็ถึงแม้ว่าจะมีข้อด้อยอยู่บ้าง แต่เราก็ย่อมที่จะมีข้อดีในตัวของเราเองอยู่เสมอเช่นกัน และถึงแม้ว่าเราจะทำพลาดไปบ้าง ก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรเลย จริงไหมล่ะครับ ก็ขอแค่เรานั้นตั้งใจทำในทุกวันนี้ให้มันดีที่สุด เพียงเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ ณ ที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ